เรามาที่ห้างในวัน Boxing Day ค่ะป๊าป๊าอธิบายให้เราฟังว่า Boxing Day คืออะไร ชาวคริสต์จะแกะของขวัญในวัน Boxing Day นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้มีลดราคาเต็มเลยที่ห้างค่ะ ก็เป็น sale promotion นั่นเองนะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรลดบ้างค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่KwanTheGift นะคะ วันนี้พามา Boxing Day ค่ะ โอ้ Boxing Day ที่นี่คือแบบ work มาก 26 วันนี้วันที่ 26 ธันวาคมนะคะ ก็เนี่ยแหละมีแบบเสื้อลดราคา 40% เสื้อหนาวลดราคา 25% ของโคลัมเบียนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ Sport Check นะคะ ของลดราคาเยอะมาก อันนี้เป็น Snow นี้ของเด็กก็ลดนะคะ Under Armour ที่นี่ popular มาก ไม้แบตยังลดเลยอะใครจะว่ายน้ำตอนนี้ 50% นะจ๊ะ อ้าว วันนี้ที่เราจะมาดูกันก็คือ หมวกนั่นเองนะคะ หมวกฮอกกี้ แต่นี่ค่ะ ไม่ลด ไม่ลดจ้า
เดี๋ยวนะ ปิดนี้ก่อน ต้องนี้ก่อน
อ๋อ คือมันต้องติดอันนั้นก่อน เสร็จปุ๊บก็ค่อย cover นะคะ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าหมวกฮอกกี้นั่นเองนะคะ ก็คือเวลาจริงๆแล้วอ่ะ เวลาเล่นไอซ์สเกตอาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าพอดีพรุ่งนี้เดี๋ยวเอวาจะไปเรียนนะคะ ก็เลยตื่นเต้นมากเลย เอวาอยากเรียนไหมคะไอซ์สเกต เย้เอวาบอกเอวาอยากเรียนนะคะ นะคะ คือไหน อันนี้คือ 7 ปี ประมาณว่าหมวกเนี่ยมีอายุด้วยนะจ๊ะ หลังจาก 7 ปีใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ซื้อมือสองค่ะ เราต้องซื้อมือหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้ใช้นานๆนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงโซนสกีนะคะ ต้องบอกว่าหมวกสกีกับสเก็ตคนละแบบกันนะจ๊ะเธอ เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ลดราคาจ้า บอกว่าสกีสโนว์บอร์ดนะคะ ก็ถ้าอยากจะ อันนี้ป๊าป๊าบอกป๊าเฮ้ยป๊าป๊าลดราคา goggle นะคะ อ่านว่า goggle
เอาแบบว่าเป็น
ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะหาแบบที่ใส่แว่นด้วยได้นะคะ ก็คือแว่นแล้วก็ใส่เข้าไปฟรึบเดี๋ยวต้องถามเขาก่อนนะจ๊ะ
See something.
What Can we go and see it? อันนี้คือบูธของสกี ski boot โอ้โหยดูราคาลด
Mommy, gonna fail.
500 กว่า เหลือ 348 โอ้ โห
Gonna fail that one, mate.
339เฮ้ย แพงมาก เช่าเอา เหอะ
It's gonna fail that one, me.
What?
Gonna fail down.
Oh, really? Can you
Yeah.
I didn't know. Can you help me?
อ๋อ นี่คือ snowboard นะคะ snowboard ski snowboard ว้าว snowboard โอ้ย snowboard ถูกกว่าเว้ย คือแบบเหมือน sled นะคะ คือถ้ามีหิมะปุ๊บ เราก็จะเอาอันเนี้ยไปวาง แล้วก็ลื่นไถลลงมา น่าจะสนุกนะ นี่ข้างล่างไอวาลด 25% แต่ลดจากเท่าลดเท่าไหร่วะเนี่ย อะไรคะโอ้ อันนี้คือ ดงรองเท้านะคะ ก็จะมีรองเท้าต่างๆ นานา ราคาดีๆ ทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือจาก100กว่าเหลือ 71 ถุงเท้าก็ลด 50%ค่ะ แต่ว่ามันใหญ่ไปสำหรับหนูลูก I think it's too big.
My shoe fell off my feet.
อะไรนะ
My shoe
เอ
fell.
อ คนคือเยอะมาก หาที่จอดแทบไม่มี ตอนนี้นะคะ เราเป็นช่วงทดสอบค่ะ ดูสิคะว่า หมวกกันน็อกมันจะโอเคหรือเปล่า เราจะโยนบอลนะคะ เข้าไปค่ะ โอ้ย ไม่โดนวะ
ไม่โดน
ขอไปขอไปเมื่อกี้ขำขำหนึ่งสองสามโอ้ เป็นไงคะ
ไม่มีอะไร
เจ็บไหมคะ
ไม่
ไม่เจ็บเลยเหรอคะ อ๋อ มาอีกรอบ โอ้โห มีการโยนตัวเอง นี่คือวิธีการทดสอบหมวกกัน โอ้ตายตาย นี่ไม่เป็นไรเลยนะคะ เอวารับประกัน ยังไม่ถอดเลยครับ ยังไม่ถอดเลยครับ เมื่อกี้เอวาสนุกมากเลยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ โอเคอ๋อเมื่อกี้เอวา skating ด้วยนะคะ เมื่อกี้ไปสเก็ตที่ลานมาเรียบร้อยนะคะ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าโอเค นี่ก็คือจะต้องมี แล้วคือล้มเจ็บปะเมื่อกี้ ไม่เจ็บเลยเหรอ โอเค คือสนามที่เอวามาเล่นนะคะ ใหญ่มาก เอวาวันนี้แม่ขวัญเห็นเอวาฝึกล้มด้วยเหรอ เวลาล้มเขาต้องทำยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย อ๋อ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ อ๋อ โอเค แล้วมีท่าไหนอะไรได้อีกบ้างแม่ขวัญเห็นมี push push อะไรนะ
จับไปแล้ว ก็จับแล้วไปต่อ
อ๋อ เข้าใจละ โอเค สนุกใช่ไหมคะ สนุก โอเค ชูนิ้วเยี่ยมหน่อย เยี่ยม บ๊ายบาย
แต่ว่าตอนที่สองอะเอวไม่กลัว
เออ คือตอนแรกเอวากลัวใช่ไหม
เพราะว่า ตอนแรก
อืม
ที่ว่ายังไม่รู้บ่เอวกลัวแต่ว่าตอนที่ว่าลงเลยปุ๊บเอวไม่กลัวเลย
อ๋อเหรออ๋อ แล้วเอวาล้มได้เพราะว่ามีอะไร
แต่นับข่าว
แล้วมันเจ็บไหมอ่ะล้มแล้วเจ็บ่ไหมอ่ะ
ไม
โอ้ไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่ไม่ Watch out for the fire of water.
อ๋อ ก็คือตอนแรกก็กลัวนะคะ ตอนนี้ก็ไม่กลัว เออ ดีเหมือนกันนะ นี่คือ community center นะคะ มาลงทะเบียนให้เอวาแล้วก็ลงได้นะคะ ก็คือตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจ
Oh boy,
เลยลงไปแค่ 5 วันตอนช่วง Christmas break เนี่ย Winter break เนี่ย ลงไปแค่ 5 วันเองนะคะ ก็ เริ่มแรกก่อนละกัน ถ้าสมมุติว่าเอวาชอบ เดี๋ยวค่อยไปหาที่ private อะเรียน ต่อ หรือว่าไปถามครูจิมมี่ วันนี้คุณครูจิมมี่สอนใช่ปะ เออ ได้หลาย trick หลาย skill เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาดูน้ำเขียวกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ